เขาได้ฝากเรื่องการตอบโต้คืนกับทางกัมพูชาไหมฮะน้อง
เป็นหน้าที่ของพวกผมครับนะครับที่ผมพวกผมไม่ให้เขา สูญเสียอะไร โดยที่ เราไม่ไม่ไม่ได้ ทำอะไรในการปกป้องศักดิ์ศรีของพวกเขาหรอกครับเราจะดูแลเขาอย่างดีที่สุดอ้าวถามเลย
นายก
ครับน้องทั้งสี่คนปลอดภัยนะครับ มีโดยเฉพาะยิ่งน้องที่ สูญเสีย ขาข้างขวาด้านล่างส่วนล่างไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้อง รักษาชีวิตเขาไว้เป็นสำคัญแล้วก็ได้ให้ความมั่นใจว่าเขาจะได้รับราชการต่อไป นะครับตามที่เขาต้องการ แล้วก็เราก็จะ transfer เขาไป ที่กรุงเทพเพื่อให้เขาได้รับการ ทำกายภาพบำบัดให้เข้ากับ ขาใหม่ที่เขาจะได้ นะครับเขาเขาเขาจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุด นะครับทั้ง น้องๆทั้งหกคนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ จะได้รับการ ให้มอบ เราจะต้องทำขาเทียมคืนให้เขานะครับแล้วก็วิทยาการสมัยนี้ผมก็ได้ ตรวจสอบแล้วก็เคยอยู่กระทรวงสาธารณสุขมาก็เห็น เห็นได้อย่างชัดเจนว่าวิทยาการสมัยนี้นะครับเรื่องอวัยวะพวกนี้เนี่ยอวัยวะเทียมเหล่านี้สามารถใช้ได้เปรียบเสมือนจริงนะครับ
ค่ะเห็นบอกว่ามีบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกเหมือนคล้ายกับ
โอ้โห
ตอนนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงคะท่านคะ
มัน อย่าถามผมนะนะมันก็ คนเราก็มีความรู้สึกที่มันมันอ่านะ
นายกครับแล้ว
เอาตามเรื่องงานดีกว่า
นายกครับและนายกรับปากเขาได้ฝากเรื่องการตอบโต้คืนกับทางกัมพูชาไหมฮะน้อง
เป็นหน้าที่ของพวกผมครับนะครับที่ผมพวกผมไม่ให้เขา สูญเสียอะไร โดยที่ เราไม่ไม่ไม่ได้ ทำอะไรในการปกป้องศักดิ์ศรีของพวกเขาหรอกครับนะครับ
รวมถึงตัวญาติเขาด้วยไหมครับญาติเขาได้ได้ฝากอะไรนายกไหมครับ
ก็ได้คุยแล้วก็ได้ ทุกคนก็ได้ชื่นชมเขาว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ทำหน้าที่นะครับที่เป็น ทหารอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ ที่ได้ปกป้องบ้านเมืองปกป้องประเทศ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
นะ เราจะดูแลเขาอย่างดีที่สุดส่วนอีกสามราย ที่อยู่ในหน่วยลาดตระเวนนั้นก็อาการปลอดภัยทุกคนนะครับมีแผลบ้างมีเย็บ มีถูกสะเก็ด หินสะเก็ดดินเข้าตาบ้างแต่ว่าโชคดีที่ ไม่ ไม่มีผลกระทบอะไรต่อกาต่อสายตานะครับก็ใช้เวลาในการรักษาตัวสักพักหนึ่งก็ทุกคนก็กลับเข้าไปได้สิ่งที่น่าชื่นชมคือ พวกเขาเหล่านั้นเป็นเป็นทหารที่ ตั้งใจสมัครมาเป็นทหารไม่ได้ถูกเกณฑ์มานะครับ เอ่อสมัครมาเป็นทหารเลย
เอาไปเอาไปกรุงเทพวันไหนคะ
ก็ เมื่อเอ่ออาการปลอดภัย อาการที่เคลื่อนย้ายได้แล้วสามคนนั้นไม่น่าจะต้องไปกรุงเทพแต่ว่า คนที่สูญเสียขาไปอันนั้นต้องเข้าไป เขาเรียกไปไปทำให้มันเข้ากันกับกับ ขาใหม่ของเขานะครับ นะ
ท่านคะเห็นมีรายงานว่าหลังวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน มีรายงานข่าวลืออีกแล้วค่ะว่าอาจจะมีการอะไรยังไง อยากให้ช่วย
ก็ก็รอข่าวจริงดีกว่านะครับนะครับ แล้วก็ต้องต้องฝาก ผู้สื่อข่าวให้ทราบด้วยว่าคนไข้ทั้งสี่เนี่ยได้ถูกรับไว้ เป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าพวกเขาจะได้รับการ ดูแลนะครับจาก พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ท่านได้ ให้พระราชทานให้ผู้ว่าราชการ จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเชิญ ของเยี่ยมมาครับให้กับคนไข้ทั้งสี่คนนะครับก็เป็นขวัญกำลังใจทุกคน
ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือสี่ห้าคนที่บาดเจ็บเนี่ยต้องไม่ตายต้องไม่เจ็บฟรีถูกไหมคะ
คนที่เจ็บกว่าคือพวกผมนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ